เนี่ย
เอาละครับก็กลับมาพบกับผมดิโน่อีกครั้งนะครับก็วันนี้
ให้ดูเรื่องค่าไล่ว่าสมมติหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย ค่าไล่ปุ๊บยิ่งน้อยมันก็ยิ่งน้อยลง
เราก็ได้มาแล้วกับตัวซี
นะ
บี ของ Final Fantasy นะฮะก็
ก็คือเรา จะอาจจะแบบ อาจจะไม่เน้นที่ว่าเฮ้ยมีตัวเล่นเรื่อยๆแล้วถ้ามีตัวใหญ่สักหนึ่งตัว
วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านของ Hobby บูกองนะฮะ ก็ร้านนี้ก็จะมีขายทั้ง Magic แล้วก็
กับอีกสองตัวไปเล่นอะไร คือพยายามไล่ให้มันเป็น curve ขึ้นไปนิดนึง
Vanguard ภาษาไทยนะฮะ ก็เห็นว่ามีจัดแข่งแล้วก็มีการ์ดของ Hololive ด้วย
จะได้เล่นได้ไม่งั้นเราแบบต้นเกมปุ๊บแล้วสักสาม turn เราลงไม่มีตัวลงเนี้ยเราก็จะเดินไปซ้าย
อันนี้ ก็อันนี้ผมซื้อทั้งบล็อกผมก็จะได้ตัวฟอยล์อ่าตัวตัวนี้เป็นตัวแถมมานะฮะ
มันก็จะแบบโออาโออาอยู่ข้างใน มันจะเจ็บง่าย บอกว่ามันจะเจ็บง่าย
มา เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเปิด
พื้นฐานที่เหลือได้หมดแล้วนะครับจริงๆถ้าไม่ได้ลองถามสตาร์
ซีบีกันเลย ซี บี จะมีทั้งหมด สิบสอง ซองนะฮะ ก็ใน หนึ่ง ซองเนี่ย จะมีเอฟ
ไออารีนา
ซี เอ ก็คือเป็น
เนี่ยมันมันเล่นแบบในนั้นเลยใช่แต่ว่าอาจจะต้องจำ
อ่า อย่างละหนึ่งซองแล้วก็
stat นิดนึงเพราะในนั้นเป็นดิจิตอลเนาะ
การ์ด เกือบทุกใบในซองนะฮะ
อันนี้อันนี้มันมันต้องมันต้องจำว่าเราใช้อะไรไปอะไรเกิดขึ้น
การ์ดเกือบทุกใบในอ่าซองจะเป็นฟอยล์นะฮะจะมีแค่
งงเหมือนกันว่าแบบ
บางใบที่ไม่ฟอยล์
อยู่ดีก็ลงอันนี้มาแล้วมันก็ wording ตัวไหน
ใช่ใช่แต่ว่ามันมันไม่ได้บอกเราว่า
อ่า
อันนี้เราต้องดูเอง
ใช่เราต้องดูเอง
สองซอง
ว่าอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรถ้าไม่มั่นใจในตัวไหน
ดูซิว่าจะคุ้มไหม อันนี้ราคากล่องก็จะ
มีเรื่องลองถามได้ได้ถามได้ครับขอบคุณครับ
มีตั้งแต่ถูกเอ่อ ราคามันก็จะไม่แน่นอนนะฮะ ก็จะอย่างอันนี้ผมก็ได้มาในราคา หมื่นหกพัน เพราะเป็นราคา pre-order นะฮะ
เดี๋ยวไปนะพี่นนท์ต้องไปเวทต่อ
แน่นอนว่าซองผมต้องเก็บเอาไว้หนึ่งซอง เพื่อหนึ่งซองเนี่ยจะมี สิบห้า การ์ดนะฮะ
รักจังวะ
แล้วก็ทุกอันจะมีโทเค็นจะไม่เหมือนกับตัวซองธรรมดานะ ซองแรกผมก็จะตัดเราก็จะเก็บซองไว้นะฮะ เป็นที่ระลึก แล้วเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะแกะแบบปกติฮะ เฮ้ย อ่า ก็จะลุ้นกันแบบข้างหน้าเลย อันนี้เป็นฮีโร่ ใบต่อไปเป็น อ่า โอเค คือ อ่ะ โอเค เป็นเซเซล่า ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเจ็ด สคอร์ อ่า ใช่ มันจะมีแรอยู่ห้าใบ เพราะฉะนั้น โอ้ แล้วก็จะมีโอกาสออกซิด ดูสิ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้โทเค็นผมจะแยกไว้ตรงนี้ แลนตรงนี้ อืม ซองแรกไม่มี M มันเป็น R หมด แต่ก็โอเค มา ที่เหลือเราจะแกะแบบตามธรรมเนียมของเมจิกนะฮะ อุ๊ย แกะยาก ซองแกะยากแปลว่าข้างในต้องเป็นของดี ส่วนใหญ่ที่เจอ ปึ๊บ ฮีโร่ ชึบ อืม เป็นทาวนะฮะ ฮึส เดลี่ อืม อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตึก อ๋อ อันนี้อันเก่า แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ โอ้ ได้จิวแล้ว เย่ อันนี้อยากได้อยู่ จิว โอเค ได้ฟีเลียน สวยสวยสวย โอ้ Dark Crystal อยากได้ อยากได้อยู่ ก็แหลน อู้ Search foil ซีดาน เดี๋ยวแยกออกมา อันนี้เป็น search foil
พี่นนท์
ได้ search foil ฮะ
rate rate search foil มันเท่าไหร่นะกล่องละใบหรือว่ามันมี
แต่ว่า
แล้วแต่
ซองกล่องไม่ได้
ผมได้ยินว่าขั้นต่ำกล่องละใบนะฮะ เคย
Rare หรือ mythic เจอตั้งแต่กล่องละใบยันกล่องละสามสี่ใบก็มี
ใช่ ขั้นต่ำกล่องละใบที่ได้ยินมา
แต่อย่างน้อยทุกซองจะมี เอฟ ซี เอ อันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้ land land tap ธรรมดา มา เอ๊ะ โทเค็นตะกี้ อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ
ตั้งแต่เปิดมาของพี่นนท์เจอแรงสุดนี่อะไรครับ
อะไรนะ
แรงสุดที่พี่เปิดเจอ
ก็เซฟิรอสเอ้ยก็เอก็คาวชุดคอมมานเดอร์
อืม
อุ้ย
เปิดฟอยล์
อยากได้ search foil Commander อ่ะ ดูสิโชโกโบทอง จะต้องโพ
แต่อันนี้ เอฟ ซี เอ อะไรก็ใช้ได้ปกติ
อะไรใช่
อ่า เป็นนก
เอฟ ซี พี Release
อู้ เดี๋ยวนะ อ๋อเรียมรีบอลโอเค ใช้ได้ ชอบอยู่ แล้วก็ โอ้ โอเค อันนี้ได้ใช้ เพราะผมยังไม่มีหน้าปกติเลยไป
มันจะหลุดแล้วเล่นอีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อเล่น Commander ฮะอึส
อ่า
แล่ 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 โอ้วันนี้เซล
เออ
ได้ใช้อยู่มั้ง
คนระแวงโควิดโอ้คนเขาใส่หน้ากากเข้าหากันรัว
อืม
อันนี้ land ตะกี้โอ้เผลอวางไอ้นี้ร่วมกับ land แน่เลย โอ้ ได้ซิดแล้ว ซิดหนึ่งตัว
อ๋อสิ
ชิบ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  ผมว่าแล้วผมแยกผิด <laughs> อันนี้ผมแยก land เอาไว้ แล้วก็ พวก Common Uncom ผมไว้ตรงนี้ ชึบ มา ซองที่ สี่แล้วเหรอ <laughs> โอ้หายไปเร็วมาก สิบสองซอง ซองแรกๆมัน ยังไม่แรงหรอก มันต้องแรงซองหลังๆใช่ไหม อ่า เจ็ด เอ้ย เอ้ย อุ๊ย อุ๊ย อ่า กิลกาเมส กิลกาเมส อันนี้ โอ้ สบายละได้เซได้แล้ว แต่ว่า โอเค ผมผมอยากได้ แต่ผมเห็นคนที่เปิดถ้าได้ commander เยอะๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนเกลือเลยนะ สล็อต
มันต้องอืมแอมมันต้องหัวลายนั้นอย่างเดียวอ่ะ
ถ้าหัวโอเค แต่ถ้าข้างในผมว่ามันมันเกลือ
มันก็ใช่
ใช่ไหม <laughs> เพราะผมก็ได้ commander มาด้วยไง แล้วก็โอเคพาคริสตัล
ใช่อ่าอ่าใช่เพราะมันจะซ้ำกันในกล่องถ้าเกิดคนซื้อกล่องแล้วเปิดได้มันก็จะไอ้นี่นิดนึง
ก็จะเศร้าๆหน่อย อุ๊ย โอ้โห สองใบติด อันนี้ อันนี้ธรรมดา ปึ๊บ อ่ะอย่างน้อย deck เซเลสหน้าสวยละ แต่ไม่ฟอย เออเฮ้ย อ่อนแลโอ้ดีออน เอ้ย โหนึก
ฟ้าฟ้าเหมือนกันไม่ใช่นะ
<laughs> Stay with me นี่คือ
เออนึกว่าเซเว่นมีฟ้าฟ้าเหมือนกัน
<laughs> โอ้ เทล่า ได้เอ็มเทล่าใช้ได้ ได้อาพิเศษ ถือว่าฮิต แล้วก็ โอ้โห commander commander อ่ะ โอเค โอ้ แล้วก็โชโคโบ อันนี้ โอ้ โอเค ใช้ได้สวยอยู่ ดูซิจะมี search foil อีกสัก ใบสองใบไหม แต่น่าจะมีแบบ R หรือ
เออมันใช่เออมันการันตี
M ใช่ไหม
R หรือ M ใบหนึ่งเป็นอย่างน้อย ถ้าเกิดโชคดีก็เยอะ
เฮ้ย ผมว่าซองนี้ มันไม่อยากให้เปิดแปลว่าของดี
มันดื้อมันดื้อ
ถ้าซองมันดื้อเนี่ยแปลว่าของข้างในมันแรง
มันดื้อมันดื้อใช้ใกล้ๆตัดน่าจะง่ายกว่า
กรรไกรนี้มัน <laughs> ผมผมลองแล้วมันมันตัดไม่ขาดนะ
ดื้อเหรอไม่ดื้อนะผมว่าใช่ แย่แล้วกันไกลปัด
เอ้ย
อุ้ยเฮ้ยแป๊บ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 
อุ้ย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  อ่า
อ่า วาร์แลนด์ไม่ใช่อ๋อคริสตัน
โอ้ คริสตันแต่ก็โอเคครับ อึ๊ส โอเค เฮ้ย แต่ใช้ได้นี่ กัปตันอันนี้
กัปตัน
ใช่ไหมฮะ อ่า โอเค โอ้มอร์โก้ อ่า <laughs> อึ๊สโอเค ไหน สล็อตนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ชิคโบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหืออ๋อ อันนี้ อ๋อ อันคอม
ถ้ามาอย่างนี้นี่ คิดว่ามันจะ
อุ้ยครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
สี่รายการ
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
มันต้องขาวเบสนะครับมันจะจับคู่กับสีอื่น ต้องดู multicolor
อ๋อ
หรือว่าสปอร์สองตัว
ฮีโร่
Summon นี่ถือว่าเป็น เป็น creature ธรรมดา หรือไง
เอ่อ
อะไรโอ
จะทำมาเหมือนซาก้าเลยอะครับ
้ จิว
ผม
แบบ character foil
ใหม่นะ
เอ่อ
โอ้
ไม่นับถ้าเกิดไม่นับ
โอ้
summon ก็
โอ้ ซ้ำ
เรายังยังไงก็ต้องขาวแล้วล่ะลุงแนวเรา
โอ้โกโก้
โอ้ โกโก้ สวย อยากจะไปแอบไปวางสล็อตนั้นแต่ <laughs> เป็นไร
โอ้
โอ้
จะวาง chapter หนึ่งเม็ด
เอ็กเซนาร์
โอ้
เปิดหลังแล้วจั่วก็จะวางเพิ่มหนึ่งเม็ด
ก็ก็โอเค
แล้วตอน
เปรียบเทียบกับ search foil
จะแซก
<laughs> คนละตัว
ก็เราเรียก summon ไปที
ไม่เปรียบเทียบกับ search foil Commander นะ
อ๋อ
เวมี turn อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังไงก็ต้องแน่นอน
ก็ก็ ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ เรียมรีบอโอ้โห จิว
เพราะมี
สองใบฟอยล์ด้วย
ตัวเด็ดอยู่ก็เริ่มจากตัวเด็ดก่อน
ฟอเรส พอมโต
ลองลองเปิดดูอะ จะเห็นเลย นี่ไงเปิดบิด
เฮ้ย เหลืออีกห้าซองเองอ่ะ ดูซิ เอ็มได้โคโค่ก็โอเค เห็นว่า น่าจะได้ใช้อยู่ เก่งอยู่ เรายังเหลือ search foil
แต่ดาวไม่มีใบ
อย่างน้อยหนึ่ง
ไว้ค่าคือ
ไอ้พวกรีโวอะ
ลงไปแล้วตายเลย
ดูซิ ฟอย ฮีโร่
ผมว่าไม่มีเจอเลย
อุ๊ย แลเอ้ย น็อกติส
น่าจะ
โอเค อยากได้อยู่ แต่ว่าราคาไม่ไม่แพงเท่าไหร่ น็อกติสนี่รู้สึกราคาไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เออครับ
แต่แต่แต่สวยอยู่
อะไรว่าใบนั้นดังที่ชั่ว
ดักดิชัวโอเคผมยังไม่มี อุ๊
โอ้โหไฟธรรมดาเกือบไปขาดไปนิดนึงขาดไปนิดนึง
<laughs> ขาดไปนิดนึง แต่ก็ก็โอเคก็ใช้ได้ใช่ไหม <laughs> มันก็
แต่มันยังไม่เปื้อน แต่มันยังไม่เป็นรอยเปื้อนๆไม่ใช่เสิร์ฟฟอย
แต่ถ้า search foil ก็ได้ไปอยู่ใน กล่อง Commander แบบว่าคุ้มๆ โอ้โห Commander Commander สองอันเลย แล้วก็ไซเฟอร์ นั่นแหละ
เสิร์ฟฟอยเพิ่งออก
search foil เพิ่งออกสีดานใบเดียวฮะ
ซีดานใบเดียวครับ อ๋อใช่น่าอ่าน่าจะมีแลนด์หรือมิติอีกอย่างน้อยหนึ่งใบ
อย่างน้อยหนึ่งใบใช่ เฮ้ย เหลืออีกสี่ซอง ผมว่าชโคโบทองต้องมาแล้ว คนเราถ้ายังไม่ละทิ้งความหวัง <laughs> เราจะยังไม่สิ้นหวังอะ เอ้ย เฮ้ย
วิอะไรเว็บ
เฮ้ยแบบๆด้วย แล Final สิบสี่ โอ้ สวย แต่เก่งไหมนะ เอ็มพีเดอร์ spoil ตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว
spoil ตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว War of Omen
โอเมนอันเนี้ย มัน
reprint
มันมัน work เหรอครับ
ตอนอยู่ Standard สมัยนู้นมันเคยเล่นได้
มันเออ Defender นี่มันคือ
ตีไม่ได้ wall ครับกำแพงอะรับไปอย่างเดียว
แล้วก็ stat มันก็ศูนย์สี่
แต่มาไล่สองได้ศูนย์สี่ลงมาจั่วอยู่อยู่ใน deck control
อ๋อ ลงมาจั่ว เออ
ลงมาบล็อก
อีกแล้วใบนี้
ลงมาบล็อก
โอ้
ซื้อเวลาให้เรา
อันนี้ผมอยากได้โอ้
แล้วมันมาคู่กันเลยนะ คิดถึงฉันไหม
คิดถึงใช่ไหม
ฉันไม่ถึงใคร
อยากได้อยู่ เออ
เอาไปเลยบึ้มบึ้ม
ไม่อยากแล้ว ฟอยกับ Extend Art
เอาไปเลยบึ้มบึ้ม
คือก็อยากได้หัวห้าสีเอามาเล่นแบบว่า summon บ่อยๆอยู่เขาจัดให้แบบ
นี่ไงเขาจัดให้แล้ว
ปึ๊บ อ้าว ฟลานแบบฟอยก็ก็ได้แล้วนะ ธรรมดา อุ๊ย instant ราเมง
สเตลล่าเมงมาม่า
อุ้ย เหลือสามซอง search foil ข้างบนยังไม่ออก เอาว่าต้องเป็นชูโกโบะแล้ว มันจะแทนที่สล็อตกันไหมนะ
มันน่าจะอยู่สล็อตหน้าสุดครับสล็อตหลังจากสล็อตหลังจากไอ้นี้
ใช่ฮะ มัน search foil อยู่หน้าสุด แต่แบบแค่สงสัยว่าโชโกโบะมันจะมาแทน search foil ไหม หรือว่ามันจะอาจจะได้ทั้งคู่
ไม่รู้ยังไม่เคยมีเอ่
<laughs> ยังไม่เคยได้โชโกโบะนะฮะ
อ ยังไม่เคยเห็นคลิปที่คนเปิดได้สักที
เออผมยังไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้มีแต่คนเอารูปมาโชว์ไม่มีคลิป
M Final หก
Final หก ฟิน
นีออนเหรอ
ไม่เอ่อโอ้เราว่าใหญ่จังครับก็
อุ้ย
โอ้ครับก้า
โอ้
ต้องจัดเหรอ <laughs> ต้องจัด deck แล้วเหรอ ต้องจัด deck แล้วสินะ อุ้ย ยูโอเค เป็น
ฝาซีกป่ะฝาซีกฝาซีก
ฟอซิก อุ้ย spoil ตัวเองอีกแล้ว ฟาซิก
เปิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ forest
ที่ไม่ใช่ฟอเรสใช้ได้ใช่ไหมแต่แต่ใช้ฟอเรสในการ search โอเค
ใช่ใช่ใช่เสือถ้าเสืออะไรก็ได้ไม่ใช่ forest
<laughs> อ๋อเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ เราใช้ deck สามสี ชึบ โอเค ชึบ โอ้ฮ่า โอ้ เสร็จแล้ว อ่า full art ซิน โอเค โอเค เอาจริงๆ ขอแค่ไม่เป็น commander เยอะ ผมว่ามันก็ยังไม่ถึงกับเกลือเท่าไหร่ land อะไรอะ ไม่คุ้นเลย อ๋อ land เนาะ มงชุบชึบชึบ ซิดออกใบเดียว เหลือสองซอง search foil ยังไม่ออก เอ้ย จะเป็นคนแรกก่อนที่มี search แค่ใบเดียว <laughs> ไม่ใช่
ไม่มั้ง
มีผมคนเดียวหรือเปล่าครับ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ รางวัลคนไม่ได้ search หรือเปล่าโชโคโบะทองหรือเปล่าเฮ้ย
ดีกับ search อีกนั่นน่ะ
<laughs> เฮ้ยแล final แปดโอ้โอ้ search
นี่ไงมาละ search
<sighs> ก็ search foil แหละ เออฉันไม่ได้โอ
ไลนิ่งโบแดงแป๊ดเลย
้
นิด
ซิดที่ไม่ใช่ซิดนั้น แลโอ้ commander commander โอเค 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 ได้ Dark Ritual เปลี่ยน art โอเค อันนี้โอเค ชิป แล้วเราจะมีไอ้นี่สักใบไหมนะ ไอเดท secret แลนด์วอลไม่มีเลย เฮ้ย อย่างนี้
อ๋อเออใช่เป็นชิงช้าใช่ไหม
ซองนี้ลุ้นอะไรอ่ะ <laughs> ซองซองนี้ได้ลุ้นอะไรแล้วอ่ะ search ไปแล้ว
ก็ลุ้น search foil อีกใบไง
อ๋อ
แต่ยังมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งใบอยู่แล้วเพราะหนึ่งใบมันคือต่ำสุดหนึ่งใบมันคือต่ำสุด
ใช่มีโอกาสได้มากกว่าหนึ่ง แต่แบบนี้ อาจจะเป็นต่ำสุดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่เนี่ย
โชโกโบะแหละ
เอามาเลย
<laughs> โชโกโบะแหละ
ขอขอดูให้เห็นกับตาเอ้ยแล้ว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 ขอดูให้เห็นกับตาหน่อยฮึบ
อุ้ย M Final สิบสาม
สิบสามจริงไลนิ่งใช่ไลนิ่ง
Lightning search foil เปล่า Lightning search foil
เยี่ย อยู่สองซองสุดท้าย
โอ้ย คุ้ม ผมจะจัด deck Lightning พอดี เราเมื่อเช้าเพิ่งเปิดไอไออะไรคูโด
อ่า
ได้ shock land ของแดงขาวพอดีด้วย อืมโอ้ยสีฟ้า <laughs> ทำไมไม่เป็น Stay with me เนาะอุ๊ย M อีกใบ แล้วก็ ใช้ได้ใช้ได้
มีชิงช้าไหมมันอยู่ตรงอันคอม
อยู่ตรง uncom
ไม่มี
โอ้โห
ลิงซีดานเต็มไปหมดเลย
ไม่มี ไม่มีชิงช้าเลย โอเค ไหน แอบสงสัยว่าได้ซีดานมากี่ตัว
โอพีได้อะไรเนี่ยคุณ
อ่า
ถึงขั้นต้องนึกเลยทีเดียวเชี่ยใบเดียวกันเลยเชี่ยใบเดียวกันเลย
โล แหวน ได้คุณแวน ได้คุณแวน
อะไรวะเนี่ยเออเออใช่ได้คุณแวนใบเดียวกันเลย
คุณแวน
ได้คุณแวน
ทุกคนล้วนแต่โดนคุณแวนอ่ะ
ไม่ไม่เลยไม่นะไม่นะคุณแวนทำไมคุณแวนทำกับพวกเราแบบนี้
เอ๊ะ ไม่ได้วานิลเลยเหรอ
นี่ไงคุณแวนเต็มไปหมดเลย
เชี่ยคุณแวนเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
เชี่ยคุณหลอนแดกคุณแวนเต็มไปหมดเลย
แล้วให้ครบทุก art เลยไหม
ไม่นะคุณแวนคุณแวนเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวนะ ผมได้ซีดานสี่ใบ แต่สี่ใบไม่ซ้ำกันเลย อันหนึ่ง
โอ้ฟอยไม่ฟอยใช่ไหม
Borderless Foil Borderless แล้วก็ Extend Art แล้วก็ธรรมดา มันจะมี combination แปลกๆหรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวต้องไปดู
คุณชยานินมารับของช่องสามมารับยาช่องสาม
เดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามัน มี โอ้แต่ได้ search foil ด้วย เดี๋ยวนะ ก็คือได้ห้าใบ search foil foil ไม่ foil
เหี้ยครบเลย
<laughs> Extend Art แล้วก็ธรรมดาฟอย
ครบเลย
<laughs> โอ้ย โอเค ใช้ได้ใช้ได้ งั้นสำหรับคลิป Unbox Collector Booster นี้น่าจะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะมีอีกสองบล็อก <laughs> ให้มาลุ้นกันต่อ ต้องให้ได้คลาวไม่ก็กับเซฟิรอสไม่ใช่ไม่ก็เราต้องมีทั้งคู่
โอ้สามบล็อกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็ เจอกันครับ